โลกเรามันช่างโหดร้ายขึ้นทุกวัน แต่ความจริงบางอย่างมันก็โหดร้ายอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่เคยรู้มาเท่านั้นเอง มาลองดูกันว่า สิ่งรอบตัวเราเหล่านี้จะมีอะไรที่มันโหดร้ายกันบ้างค่ะ เตียงสามารถฆ่าคนได้ มีคน 600 คนในสหรัฐ เสียชีวิตเนื่องจากตกเตียงในทุกๆปีค่ะ เล่นกอล์ฟก็ตายได้ มีบันทึกไว้ว่ามีคนอย่างน้อย 3 คนที่อารมณ์เสีย แล้วเหวี่ยงไม้กอล์ฟไปโดนม้านั่ง แล้วเด้งกลับมากระแทกพวกเขาจนเสียชีวิตค่ะ การใช้เทียนจุดไฟเป็นสาเหตุให้เกิดไฟไหม้บ้านถึง 15,000 หลังในทุกๆปีค่ะ ถ้าคุณใช้ลิฟต์ คุณจะมีโอกาสเสียชีวิตน้อยสุดๆ เนื่องจากมีคนตายเพราะลิฟต์เพียงแค่ 27 คนต่อปีเท่านั้น เรียกได้ว่าเสี่ยงน้อยมากกว่าบันไดมากค่ะ ในปี 1998 พนักงานร้านฟาสต์ฟู้ดถูกฆาตกรรมสูงกว่าตำรวจ โดยเฉลี่ยแล้วจะมีพนักงาน 4-5 คน ถูกฆาตกรรมโดยฝีมือโจรทุกๆเดือนค่ะ รายงานจากสภาด้านความปลอดภัยแห่งชาติ บอกว่ามีคน 12,000 คน ตายเพราะตกบันได ครึ่งหนึ่งในนั้นคือเกิดขึ้นที่บ้านค่ะ ในรัสเซียมีคนเสียชีวิตประมาณ 100 คนต่อปี จากแท่งน้ำแข็งที่ตกลงมาค่ะ การดูทีวีมากกว่า 2 ชั่วโมงต่อวันทำให้อายุสั้นลง 1.4 ปี และถ้าดู 6 ชั่วโมงต่อวัน คุณจะตายเร็วขึ้น 5 ปีค่ะ โต๊ะทำงานมีแบคทีเรียมากกว่าห้องน้ำถึง 400 เท่าค่ะ ในทุกๆปีจะมีชายกว่า 1,700 คนที่โดนซิปหนีบน้องชาย จนต้องถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉินค่ะ หงส์เป็นสัตว์ที่ก้าวร้าวมากเมื่อถูกคุกคาม มันสามารถคว่ำเรือ โจมตีคนบนเจ็ตสกี และรัดคอสุนัขจนตายได้ค่ะ มีคนเสียชีวิตเพราะอ่างอาบน้ำกว่า 340 คนต่อปี โดยชาวอเมริกันมีโอกาสตายเพราะอ่างอาบน้ำมากกว่าโดนฆ่า เพราะการก่อการร้ายถึง 25 เท่าค่ะ ถ้าเกิดฟ้าผ่าลงมาที่สิ่งก่อสร้าง กระแสไฟฟ้าอาจวิ่งผ่านมายังสายโทรศัพท์ ท่อประปา หรือแม้แต่ทีวี วิทยุ และสายเคเบิลค่ะ คนอเมริกันตายเพราะแชทขณะขับรถมากกว่า 6,000 คนต่อปีค่ะ ผีเสื้อบางชนิดก็กินเลือดเป็นอาหารค่ะ แคนดิรู ปลาปรสิตขนาดเล็กในอเมซอน มันชอบมุดเข้าไปในขณะที่เราฉี่ และจะใช้ครีบหนามของมันฝังตัวเพื่อกินเลือดของเราค่ะ ชาวอเมริกันสำลักไม้จิ้มฟันมากกว่าวัตถุอื่นๆ โดยได้รับบาดเจ็บถึง 9,000 คนต่อปีค่ะ 15% ของอากาศที่คุณหายใจเข้าไปในสถานีรถไฟฟ้า คือกลิ่นผิวหนังมนุษย์ค่ะ แชมพู สบู่ และผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจำนวนมาก มีสารก่อมะเร็งอยู่ค่ะ ที่นอนของคุณอาจหนักขึ้นเป็น2เท่าภายใน 10 ปี เนื่องจากการสะสมของไรฝุ่นค่ะ การจามที่รุนแรงมากพอ อาจทำให้คุณซี่โครงหัก แต่ถ้าคุณพยายามกลั้นมัน อาจทำให้เส้นเลือดในสมองแตกได้ค่ะ ถ้าคุณสวมแหวนไว้ตลอด จำนวนของเชื้อโรคภายใต้แหวน อาจสูงเท่ากับจำนวนประชากรในยุโรปประมาณ 730 ล้านค่ะ